เขาบอกว่านะครับจงเรียงลำดับความแข็งของวัสดุแต่ละชนิดนะครับเขาก็ให้วัตถุมาว่าเฮ้ยมี A B C นะครับ วัตถุที่ถูกขูดกับวัตถุที่ใช้ขูดนะครับวัตถุที่ใช้ขูด A B C D เหมือนกันวัตถุที่ถูกขูด A B C D นะครับถ้าเรียนเห็นเป็นตารางแบบนี้นะครับให้เรียนลองจินตนาการก่อนสมมุติว่าวัตถุที่ถูกขูดสมมุติเอาเป็นก้อน ก้อนเป็นแท่งยาวๆ นะครับ ส่วนวัตถุที่ใช้ขูดเอาเป็นประมาณเหรียญก็ได้เอามาขูดเขา นะครับอันนี้ก็คือวัตถุที่ถูกขูดนะครับไอ้วัตถุที่ใช้ขูดนะครับปรากฏว่า A กับ A ไม่ทดสอบกันอยู่แล้วนะครับเพราะเป็นวัตถุชนิดเดียวกัน นะครับต่อมาถ้านะครับถ้าเป็นวัตถุที่ถูกขูดเป็น B นะครับวัตถุที่ใช้ขูดเป็น A นะครับปรากฏว่า B เป็นรอย นะครับ B เป็นรอยถูกไหมเอ่ยถูกหมายถึงเกิดรอยขีดข่วน นะครับถ้า B เป็นรอยแสดงว่า B มันอ่อนกว่า A ถูกไหม A แข็งกว่า B นะครับ มันเป็นรอยถูกไหมนะครับแสดงว่า A แข็งกว่า B นะครับต่อมานะครับ A เหมือนกันไปขูดกับ C นะครับ A ไปขูด C นะครับปรากฏว่า C ไม่เป็นรอยถูกไหมแสดงว่า C แข็งกว่า A ถูกไหมครับ และไปขูดกับ D เห็นไหมครับไม่เป็นรอยนะครับแสดงว่า D นะครับแข็งกว่า A นะครับนี่คือวิธีการดูตารางนะครับมาดูตัวต่อมาเห็นไหมครับ B กับ A เห็นไหมเอ่ย B นะครับ B ไปเจอ A นะครับเมื่อกี้เราเห็นบอกแล้วว่า A แข็งกว่า B นะครับฉะนั้นนะครับถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนเป็นนะครับ B นะครับแล้วก็ A ไปขูดเห็นไหมครับมันก็เลยไม่เกิดรอย นะครับโอเคนะฉะนั้นถ้าเรามาดูในตารางนะครับ ถ้าตัวไหนที่เกิดรอยมากๆแสดงว่ามันอ่อนกว่าเท่านั้นเองเห็นไหมเอ่ย B เกิดรอยมากกว่าเพื่อน นะครับแสดงว่า B แข็งน้อยกว่าเพื่อนในขณะที่ D ครับไม่มีใครทำมันได้เลยแสดงว่า D นี่แข็งที่สุดถูกไหมเอ่ยถ้าเรียงลำดับ D แข็งที่สุดครับรองลงมาเห็นไหมครับ C เกิดรอยแค่2C นะครับไม่เกิดรอย2ตัวเกิดรอยแค่ตัวเดียวแสดงว่า C แข็งแรงนะครับแข็งแรงรองจาก D นะครับรองลงมาก็เป็น A และก็สุดท้าย B นะครับ D C A B ครับเรียงลำดับความแข็งจากมากไปน้อยนะครับ ตอบข้อคอควาย ข้อที่ 23 นะครับ A B C D คือข้อใดตามลำดับนะครับ ถ้าเราดูตารางนะครับ ครูเคยสอนวิธีการดูตารางไปแล้วถูกไหมเอ่ยว่าเฮ้ยนะครับ D เนี่ยนะครับไม่เกิดรอยเลยแสดงว่า D แข็งที่สุดนะครับในเช็คก่อนสิ D นะครับใครแข็งที่สุด นะครับ D กระจกอลูมิเนียมไม้กระจกเห็นไหมครับ ถ้านะครับจากระหว่างอลูมิเนียมนะครับเหล็กไม้นะครับตัวที่แข็งที่สุดนะครับ กลุ่มเห็นไหมเอ่ยมีวัตถุนะครับวัสดุชนิดเดียวกันนะครับก็คือไม้เหล็กอลูมิเนียมกระจกนะครับในบรรดา4ตัวนี้ตัวที่แข็งที่สุดก็คือกระจกนะครับกระจกแข็งที่สุดนะครับ เห็นไหม เนาะฉะนั้นนะครับ ถูก2ข้อละ1และ2นะครับส่วน2ตัวนี้ ไม่ใช่แล้ว นะครับตัวต่อมานะครับตัวต่อมานะครับ รองลงมาก็คือ C นะครับแล้วก็ A แล้วก็ B พูดง่ายๆคือ B นะครับแข็งน้อยที่สุดนะครับ B แข็งน้อยที่สุดนะครับระหว่าง เหล็กกับอลูมิเนียมระหว่างอลูมิเนียมกับไม้ใครแข็งน้อยที่สุดครับ นะครับตัวที่แข็งน้อยที่สุดก็คือไม้ฉะนั้นข้อที่ถูกก็คือข้ององูครับ A นะครับคือน่าจะเป็นอลูมิเนียมเนาะนะครับแข็งเป็นลำดับ3 B แข็งน้อยที่สุดก็คือไม้ C นะครับแข็งรองลงมาก็คือเหล็กนะครับแล้วก็แข็งที่สุดก็คือกระจกครับ D นะครับ
ข้อ 24 นะครับ วัสดุใดมีสภาพยืดหยุ่นทุกข้อนะครับยืดหยุ่นสภาพยืดหยุ่นก็คือสภาพที่มันยืดแล้วก็กลับมาที่ตำแหน่งเดิมได้นะครับอย่างแท่งเหล็กเนี่ยไม่ยืดหยุ่นนะครับยางพารายืดนะครับแก้วไม่ยืดนะครับแก้วนี่คือแตกเลยนะครับฟองน้ำนะครับฟองน้ำยืดได้ยางรัดของยืดได้ลวกสปริงยืดได้เชือกไนล่อนไม่ยืดนะครับถ่านไฟฉายไม่ยืดโฟมยืดได้ฉะนั้นข้อนี้นะครับมีสภาพยืดหยุ่นคือข้อขอไข่ครับเป็นสมบัติหนึ่งของสารนะครับ ข้อที่15วัสดุที่หมดสภาพยืดหยุ่นหมายถึงข้อใดคำว่าหมดสภาพนะครับหมดสภาพยืดหยุ่นหมายถึงนะครับไม่สามารถนะครับ ไม่สามารถนะครับ ยืดเสร็จนะครับยืดเสร็จไม่สามารถกลับมานะครับ ที่ตำแหน่งเดิมได้ นะครับเช่นสปริงตอนแรกสปริงนะครับสมมุติตอนแรกมันยาว5เซน นะครับพอเราดึงสปริงออกนะครับปรากฏว่าสปริงยืดแล้วก็หดมาที่ตำแหน่ง5เซนเหมือนเดิมนะครับอันนี้คือสภาพยืดหยุ่นนะครับดีแต่ถ้าเรายืดสปริงแล้วปรากฏว่าสปริงขยายขนาดมาเป็น7เซนนะครับความยาว7เซนติเมตรนี่คือเสียสภาพยืดหยุ่นนะครับฉะนั้นนะครับความหมายของมันคือนะครับวัสดุที่ออกแรงกระทำแล้วไม่สามารถกลับสู่สภาพเดิมได้ครับข้อกอไก่นะครับส่วนขอไข่มีการเปลี่ยนแปลงขนาดและรูปร่างนี้ไม่ใช่นะครับคอควายนะครับวัตถุขาดออกจากกันวัสดุขาดออกจากกันไม่ใช่นะครับวัสดุได้รับความร้อนจนเปลี่ยนแปลงจนไม่สามารถกลับมายืดหยุ่นได้อันนี้ก็ไม่ใช่ นะครับ ข้อที่26นะครับวัสดุชนิดใดที่ไม่นำไฟฟ้าทุกชนิดนะครับสมบัติของวัสดุนะครับสมบัติของวัสดุ นะครับถ้าเราแบ่งนะครับตามการนำไฟฟ้านะครับ จำแนกตามการนำไฟฟ้านะครับ ก็จะแบ่งเป็นนะครับวัสดุนะครับหรือ นะครับวัตถุที่นำไฟฟ้า กับวัสดุที่ไม่นำไฟฟ้าครับ นะครับวัสดุที่นำไฟฟ้าแล้วก็วัสดุที่ไม่นำไฟฟ้านะครับวัสดุที่นำไฟฟ้าก็จะเป็นพวกโลหะ นะครับ พวกเหล็ก พวกนี้นำไฟฟ้าส่วนไม่นำไฟฟ้าก็จะเป็นพวก ไม้นะครับยางนะครับพวกพลาสติก นะครับพวกกระดาษ นะครับอย่างเช่นยางลบอย่างเงี้ยนะครับ เขาถามว่าข้อใดไม่นำไฟฟ้าทุกชนิดนะครับยางลบไม่นำไม้ไม่นำเหล็กกล้านำนะครับเหล็กกล้านะครับเหล็กกล้านำทองแดงนำนะครับเงินนำเนาะพลาสติกนะครับพลาสติกนะครับพลาสติกไม่นำนะครับกระดาษไม่นำกระจกไม่นำนะครับอลูมิเนียมครับอลูมิเนียม นะครับนำไฟฟ้าได้เนาะยางลบไม่นำนะครับกระจกไม่นำฉะนั้นข้อนี้เขาถามว่าข้อใดไม่นำไฟฟ้าก็คือคอควายนะครับไม่นำไฟฟ้าทุกชนิดก็คือพลาสติกกระดาษและก็กระจกนะครับ ข้อ27นะครับวัสดุชนิดใดนำไฟฟ้าได้ดีที่สุดนะครับสิ่งที่นำไฟฟ้าได้ดีที่สุดก็คือเงินครับเงินนำไฟฟ้าได้ดีที่สุดนะครับ แต่ว่าเวลาที่นะครับเราทำสายไฟเราไม่เอาเงินทำสายไฟนะเราจะใช้พวกกลุ่มทองแดงนะครับเพราะทองแดงมีราคาถูกกว่าเงินนะครับ เห็นไหมเวลาที่สายไฟจะเป็นสีแดงๆนะครับเป็นโลหะสีแดงๆตัวนั้นเราเรียกว่าทองแดงนะครับ แล้วเงินนำไฟฟ้าได้ดีที่สุดก็จริงแต่ว่าเราไม่นิยมมาใช้เพราะมันแพงนะครับ ข้อที่ 28 นะครับ เพราะเหตุใดจึงมักนิยมทำด้ามจับกระทะด้วยพลาสติกนะครับ ด้ามจับกระทะนะครับ กระทะนะครับเป็นกลุ่มโลหะ ซึ่งโลหะมันนำไฟฟ้านะครับ นำไฟฟ้าและนำความร้อน นะครับ มันทั้งนำไฟฟ้าและก็นำความร้อนนะครับ ฉะนั้นนะครับ สาเหตุที่เราต้องเอาพลาสติกไปหุ้มด้ามจับเพราะว่าครับ พลาสติกมีราคาถูกและก็คงทนถูกต้อง พลาสติกมีสมบัติเป็นฉนวนไฟฟ้าถูกต้องครับคำว่าฉนวนไฟฟ้าฉนวนแปลว่าไม่นำครับฉนวนไฟฟ้าคือไม่นำไฟฟ้า ถ้านำไฟฟ้าเรียนไปจับลงไว้นักเรียนช็อตเลยถูกไหมนะครับฉะนั้นเราต้องเอาวัสดุที่ไม่นำไฟฟ้านะครับพลาสติกมีสมบัติเป็นฉนวนความร้อนนะครับฉนวนความร้อนก็คือไม่นำความร้อน นะครับถ้ามันนำความร้อนนักเรียนก็จะจับกระทะไม่ได้เลยถูกไหมครับฉะนั้นข้อนี้ตอบงองูครับถูกทุกข้อ ข้อที่ 29 นะครับนักเรียนคนหนึ่งต้องการจะต้มน้ำโดยใช้ถ้วยกระเบื้องแทนหม้อสแตนเลสนักเรียนเห็นด้วยหรือไม่นะครับเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยใช้จะต้มน้ำแต่ใช้ถ้วยกระเบื้องนะครับถามว่าต้มได้ไหมก็ต้มได้แต่ว่าจะใช้เวลานานนะครับฉะนั้นนะครับถ้าต้องการจะให้ save เวลา save พลังงานนะครับประหยัดเวลาประหยัดพลังงานเราก็ควรต้มด้วยวัตถุที่มันนำไฟฟ้านำความร้อนได้นะครับฉะนั้นถ้าเราใช้ถ้วยกระเบื้องแทนหม้อสแตนเลสนะครับก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้วยกระเบื้องนำความร้อนได้ไม่ดีครับ ข้อที่ 30 นะครับอุปกรณ์ใดที่สามารถใช้วัดปริมาตรของของแข็งได้นะครับมีถ้วยยูเรกาหลอดหยดสารเทอร์โมมิเตอร์นะครับเครื่องชั่งน้ำหนักนะครับวัดปริมาตรนักเรียนรู้จักถ้วยยูเรกาไหมครับจะเป็นถ้วยที่ มีลักษณะเป็นปึ๊บแล้วก็มี แบบนี้ นะครับ เราก็จะใส่น้ำเข้าไป ถูกไหมใส่น้ำเข้าไปปุ๊บสมมติว่านักเรียนต้องการจะวัดก้อนหินก้อนนี้ นะครับนักเรียนก็เอาก้อนหินก้อนนี้ครับเข้าไปแช่ปึ้งนะครับเข้าไปแทนที่ในถ้วยยูเรกานะครับน้ำที่อยู่ในนี้มันก็ทะลักออกมาถูกไหมครับ น้ำที่อยู่ในนี้ก็ทะลักออกมาแล้วเราก็วัดปริมาตรของน้ำที่มันออกมานะครับวัดปริมาตรของน้ำตรงนี้นะครับนี่แหละก็คือเป็นการวัดปริมาตรของแข็งนะครับก้อนหินไปแทนที่น้ำเท่าไหร่นะครับปริมาตรที่มันออกมาก็คือปริมาตรของของแข็งครับ นะครับฉะนั้นนะครับข้อนี้ก็เลย นะครับก็เลยตอบข้อกอไก่ครับถ้วยยูเรกา นะครับ หลอดหยดสารอันนี้ไม่ได้วัดปริมาตรนะครับเทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิครับ นะครับส่วนเครื่องชั่งน้ำหนัก ชื่อก็บอกว่าเครื่องชั่งน้ำหนักนะครับ วัดน้ำหนักนะครับ หรือวัดมวลนะครับ วัดน้ำหนักของวัตถุนะครับ ข้อ 31 นะครับ ข้อใดคือสมบัติของของแข็งนะครับ ของแข็งนะครับ ถ้าเราจำแนกสารนะครับตามสถานะนะครับจำแนกสารนะครับตามสถานะนะครับ ตามสถานะนะครับ ก็แบ่งเป็นของแข็งนะครับ ของเหลว และก็แก๊สนะครับเนาะนะครับ ของแข็งนี่มวลและก็ปริมาตรเขาจะคงที่นะครับ มวลคงที่นะครับ ปริมาตรก็คงที่นะครับ ของเหลวนะครับ ของเหลวน้ำหนักนะครับ มวลคงที่นะครับ ส่วนปริมาตรครับ ปริมาตรก็คงที่แต่ว่าเปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุนะครับ ปริมาตรของมันเนี่ยนะครับเท่าเดิมนะครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุนะครับ ตามภาชนะนะครับ อย่างเช่นนักเรียนมีแก้วนะครับ มวลก็เท่าเดิม ปริมาตรเท่าเดิม แต่ถ้านักเรียนเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนมาใส่หม้อนะครับ มวลเท่าเดิม ปริมาตรเท่าเดิม แต่ว่าก็จะเป็นรูปหม้อนะครับ มวลนะครับ มวลคงที่ปริมาตรนะครับ ก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับ ตามภาชนะที่บรรจุนะครับ ปริมาตรคงที่แต่ว่ารูปร่างนะครับ รูปร่างเปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุ ส่วนแก๊สครับ มวลไม่คงที่ครับนะครับ ปริมาตรก็ไม่คงที่นะครับ เปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นข้อใดคือสมบัติของของแข็งตอบข้อกอไก่ครับ มวลและก็ปริมาตรคงที่นะครับ ข้อ 32 นะครับ ข้อใดคือสมบัติของของเหลวนะครับของเหลวมวลคงที่ครับ แต่ว่ารูปร่างนะครับ ปริมาตรจะเปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุนะครับ ข้อขอไข่ถูกต้องนะครับ ถ้าเรามีแก้วรูปร่างมันก็เป็นแก้วถูกไหม ถ้าเราเทใส่ขวดนะครับ มวลก็เท่าเดิมนะครับ ปริมาตรเท่าเดิมนะครับ แต่ว่าก็จะเปลี่ยนแปลงตามรูปของขวดนะครับ ฉะนั้นปริมาตรนะครับ รูปร่างเปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุนะครับ ข้อ 33 นะครับ รูปร่างของของเหลวขึ้นกับสิ่งใดนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนภาชนะของของเหลวไป รูปร่างก็จะเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย ฉะนั้นรูปร่างของของเหลวขึ้นกับภาชนะที่บรรจุนะครับ ใส่แก้วก็เป็นรูปแก้ว ใส่ขวดก็เป็นรูปขวดถูกไหมนะครับ ใส่หม้อก็เป็นรูปหม้อนะครับ อันนี้คือรูปร่างของของเหลวนะครับ เปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุนะครับ ข้อ 34 ครับ ดวงจันทร์มีรูปร่างและลักษณะอย่างไรนะครับ ที่เราเห็นดวงจันทร์นะครับ ถ้าเรามองดวงจันทร์เราจะเห็นดวงจันทร์ที่เป็นแบบเป็นขรุขระขลักๆนะครับ ถ้าเรามองดูดวงจันทร์จะเป็นรูปนะครับ บางคนก็บอกว่าเป็น นะครับ เป็นรูปร่างนะครับ รูปร่างนั้นรูปร่างนี้ตามแต่ที่เราจินตนาการนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วรูปร่างของดวงจันทร์นะครับ จะเป็นลักษณะทรงกลมครับ นะครับ ทรงกลมนะไม่ใช่วงกลมนะครับ เป็นลักษณะเป็นทรงกลมนะครับ ให้เราเห็นเป็น รูปร่างนั้นรูปร่างนี้มันเกิดจากผิวที่มันขรุขระครับ ตอบข้อขอไข่ นะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วดวงจันทร์เนี่ยจะโคจรไปพร้อมๆกับเรา เราถึงเห็นดวงจันทร์ด้านเดียว แต่ในความเป็นจริงดวงจันทร์ไม่ได้อยู่มีด้านเดียวนะครับ ดวงจันทร์เนี่ยนะครับหมุนไปพร้อมกับเรา เราเลยเห็นดวงจันทร์ด้านเดียวเท่านั้นเองนะครับ ข้อ 35 นะครับ โลกหมุนรอบตัวเองทำให้เกิดปรากฏการณ์ใดนะครับ การที่โลกหมุนรอบตัวเองนะครับทำให้เกิดกลางวันกลางคืนครับ เนาะอันนี้คือโลกของเรา นะครับสมมตินี่คือดวงอาทิตย์ นะครับ การที่โลกหมุนรอบตัวเองนะครับ หมุนรอบตัวเอง1รอบนะครับทำให้เกิดกลางวันกลางคืนนั่นเองนะครับ ฉะนั้นนะครับโลกหมุนรอบตัวเอง1รอบมีค่าเท่ากับ โลกหมุน รอบตัวเอง1รอบนะครับ ใช้เวลา 24 ชั่วโมงครับ หรือ 1 วันนั่นเองนะครับทำให้เกิดกลางวันกลางคืนนะครับ ข้อ 36 นะครับ ดวงจันทร์หมุนรอบโลกทำให้เกิดปรากฏการณ์ใดนะครับ การที่ดวงจันทร์นะครับเนี่ยดวงจันทร์นะครับ อันนี้คือโลก นะครับ ดวงจันทร์ แถมให้อีกคนหนึ่งครับ ดวงอาทิตย์ นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่โลกดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เนี่ยมันหมุนนะครับ มันหมุน3นะครับ3สิ่งนี้หมุนพร้อมๆกันนะครับทำให้เกิดนะครับทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ ดวงจันทร์หมุนรอบเราเนี่ยทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ ในขณะที่ถ้าเราไปหมุนรอบดวงอาทิตย์นะครับทำให้เกิดนะครับฤดูกาลนะครับ ดวงจันทร์ หมุน รอบโลกนะครับทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลง นะครับ ส่วนนะครับโลก หมุนรอบดวงอาทิตย์ นะครับทำให้เกิดฤดูกาล นะครับ ส่วนนะครับถ้าโลกหมุนรอบตัวเอง นะครับทำให้เกิดกลางวันกลางคืนนะครับ ข้อ 37 ครับ ข้อใดแสดงทิศทางการโคจรของดวงจันทร์รอบโลกได้ถูกต้องนะครับ ดวงจันทร์เนี่ยนะครับ ดวงจันทร์ปึ๊บมูน พระจันทร์นะครับ อันนี้คือโลกนะครับ ดวงจันทร์หมุนรอบโลกในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาครับ ทวนเข็มนาฬิกา อันนี้คือสมมติเป็นนาฬิกาถูกไหมนะครับ อันนี้ 12 3 6 9 ถูกไหม อันนี้คือตามเข็มนาฬิกานะครับ แต่นะครับดวงจันทร์หมุนในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาครับนะครับ ทวนเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็หมุนไปพร้อมกับโลกนะครับทำให้เราเห็นพระจันทร์ด้านเดียวนะครับ ในความเป็นจริงพระจันทร์ไม่ได้มีด้านเดียวนะครับ ข้อ 38 นะครับ ข้อใดคือลักษณะของดวงจันทร์ในวันที่ 15 ค่ำนะครับ ไม่มีสีหมายถึงสว่าง ส่วนสีดำนะครับ หมายถึงไม่มีแสงสว่างนะครับ วันขึ้นนะครับ ลักษณะของขึ้น 15 ค่ำขึ้นก็คือสว่างครับ 15 ค่ำก็คือเต็มดวง ฉะนั้นนะครับขึ้น 15 ค่ำคือวันพระจันทร์เต็มดวงนะครับ มีแสงสว่างทั้งดวงเลยคือข้อขอไข่นะครับ ส่วนถ้าเป็นมืดนะครับ มืดเราจะเรียกว่าข้างแรมนะครับ ถ้าเต็มดวงแบบนี้แบบกอไก่นะครับ เราจะเรียกว่าแรม 15 ค่ำนะครับ ส่วนกึ่งๆกลางๆก็จะเป็นแรมนะครับ แรม 8 ค่ำหรือว่าขึ้น 8 ค่ำก็ได้ครับ ครึ่งหนึ่งเนาะนะครับ 8 ค่ำนะครับ สว่างครึ่งหนึ่ง